สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างแอปพลิเคชันอย่างง่ายด้วย Ionic Creator กันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เปิด Ionic Creator นะคะ ถ้าเราจำเว็บไซต์ได้ก็เข้าสู่เว็บไซต์ creator.ionic.io หากจำไม่ได้ก็ค้นหาโดยใช้คีย์เวิร์ดว่า Ionic Creator ค่ะ จะเข้าสู่หน้า Welcome Back นะคะ ให้เรากรอกอีเมล Password แล้วกด Sign in to Creator ค่ะ ขั้นตอนการสร้างโปรเจกต์ใหม่ คลิก New Project ปุ่มสีเขียวๆ พิมพ์ชื่อแอปพลิเคชัน ในที่นี้จะพิมพ์ว่า First App นะคะ คลิกที่ Blank แล้วมาคลิก Create Project เราจะได้โปรเจกต์ใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างโปรเจกต์นะคะ เรามารู้จักส่วนประกอบของโปรเจกต์กันก่อนนะคะ Title Bar นะคะ ชื่อแอปพลิเคชัน ในที่นี้ใช้ชื่อว่า First App ปุ่ม Save ใช้บันทึกข้อมูล ซึ่งปกติเครื่องจะบันทึกอัตโนมัติอยู่แล้ว ปุ่ม Build เป็นปุ่มมุมมองในการสร้าง ปุ่ม Preview เป็นมุมมองในการดูตัวอย่างผลงาน เครื่องมือเพจนะคะ จะแสดงแต่ละหน้าของแอปพลิเคชันค่ะ กลุ่มของ Component เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างแอปพลิเคชัน ส่วนของ Property ซึ่งจะเป็นคุณลักษณะของเครื่องมือแต่ละอย่างที่เราจะสามารถตกแต่งได้ค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแอปพลิเคชันอย่างง่าย เรื่องสัตว์เลี้ยงน่ารัก โดยเริ่มจากปกนะคะ ปกของเราจะใช้ Component ง่ายๆ 3 Component ก็คือ Heading ที่เราใช้คำว่าสัตว์เลี้ยงน่ารัก Image เป็นรูปภาพสัตว์ แล้วก็ Button เป็นการเข้าสู่แอปพลิเคชัน ก่อนที่เราจะสร้างแอปพลิเคชัน เราควรเตรียมหารูป เพื่อใช้ในการสร้างแอปพลิเคชันนะคะ รูปที่ให้เตรียมก็จะเป็นรูปรวมสัตว์ 1 ภาพ รูปสุนัข 1 ภาพ รูปแมว 1 ภาพ รูปกระต่าย 1 ภาพ หรือนักเรียนอยากได้รูปสัตว์ชนิดใด นักเรียนก็หาเตรียมไว้เลยนะคะ เรามาเริ่มสร้างปกโดยการใช้ Component Heading วิธีการก็คือลาก Component Heading มาใส่ในรูปโทรศัพท์ เมื่อลากมาใส่แล้ว เราจะเห็น Component มีคำว่า Heading อยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ ต่อจากนั้นเราจะมาเปลี่ยน Property กันนะคะ ตำแหน่งของ Heading เราจะมาพิมพ์ชื่อแอป ของเราใส่ลงไป ตอนนี้เราจะพิมพ์คำว่าสัตว์เลี้ยงน่ารักลงไปนะคะ ต่อจากนั้นเราจะมาตกแต่งคำว่าสัตว์เลี้ยงน่ารักด้วยขนาดอักษร ก็คือไซส์ มันจะมี H1 ถึง H5 นะคะ H1 จะใหญ่ที่สุด H5 จะเล็กที่สุด Weight คือน้ำหนักของตัวอักษร จะมีตั้งแต่ 600 นะคะ หนักก็คือจะหนาสุด แล้วก็มาถึง 100 การทำให้ตัวอักษรเป็นตัวเอียง ให้กดตัว I เอียงเอียงนะคะ ถ้าอยากให้กลับปกติก็กดตัว I ที่อยู่ติดกัน เปลี่ยนสีตัวอักษรที่ Color นะคะ เลือกสีตามที่ชอบได้เลย จัดแนวตัวอักษรที่ Align เลือกซ้ายกลางขวาชิดขอบ ต่อมา เราจะใส่ Image ลงไปในแอปพลิเคชันของเรา เราก็ไปดูที่ Component Image ลากเข้ามาใส่ในส่วนของรูปโทรศัพท์ ก็จะได้เป็นรูปที่มี Image อยู่ค่ะ เราจะอัปโหลดภาพนะคะ เพื่อใส่ไปแทนรูปเดิมที่ยังไม่เห็นเป็นรูปใดๆ กดที่ Upload Image คลิก Choose File คลิกรูปที่ต้องการแล้วคลิก Open ค่ะ รูปที่เราเลือกจะมาปรากฏอยู่ที่ Component Image ขั้นต่อมาเราจะสร้างปุ่มหรือ button เพื่อลิงก์ไปยังหน้าต่างๆนะคะ ทำได้เหมือนกันก็คือไปที่ Component หาคำว่า Button ลากรูป Button มาใส่ในรูปโทรศัพท์ค่ะ มาเปลี่ยน Property ของ Button กันนะคะ จากคำว่า Tap Me เราจะพิมพ์คำว่าเข้าสู่แอปไปแทน เปลี่ยนขนาดให้เป็น 30 หรือตามที่ต้องการ จัดแนว ซ้าย กลาง ขวา ชิดขอบ เปลี่ยนน้ำหนักตัวอักษรตามที่ต้องการ เปลี่ยนตัวอักษรเป็นตัวเอียง หรือเปลี่ยนจากเอียงกลับเป็นปกติ เปลี่ยนสีตัวอักษร เปลี่ยนสไตล์ของธีมให้เป็นสีต่างๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะสร้างหน้าใหม่เพื่อทำหน้าเมนูกันนะคะ วิธีการให้คลิกที่ Add Page คลิก Blank จะเห็นว่าหน้าใหม่ที่สร้างขึ้นมา จะมีชื่อเดียวกันกับหน้าแรก ก็คือชื่อเพจเหมือนกัน ดังนั้นควรเปลี่ยนชื่อหน้าทั้งสองหน้า โดยมีขั้นตอนดังนี้ คลิกเพจตัวบนสุดซึ่งเป็นหน้าปก ไปที่ Property ตำแหน่ง Title พิมพ์คำว่าหน้าแรก หรือจะพิมพ์คำใดๆแล้วแต่ที่เราอยากจะพิมพ์นะคะ ให้นักเรียนลองทำกิจกรรมที่ 1 เปลี่ยนชื่อเพจตัวที่ 2 ให้เป็นเมนูดังภาพค่ะ กิจกรรมที่ 2 ให้นักเรียนเพิ่มหน้าใหม่อีก 3 หน้า แล้วเปลี่ยนชื่อหน้าจากเพจเป็นสุนัข แมว กระต่าย ดังภาพค่ะ กิจกรรมที่ 3 ให้นักเรียนตกแต่งแต่ละหน้าด้วย Image และ Heading หน้าสุนัขให้ใส่ภาพสุนัข และมี Heading คำว่าสุนัข หน้าแมวใส่ภาพแมว มี Heading คำว่าแมว หน้ากระต่ายใส่ภาพกระต่าย แล้วมี Heading คำว่ากระต่าย ตอนนี้นักเรียนทำกิจกรรมที่ 3 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาสร้างเมนู โดยใช้ Thumbnail List Item นะคะ ก่อนอื่นให้คลิกเพจชื่อเมนูก่อนค่ะ ลาก Thumbnail List Item มาใส่ในหน้าโทรศัพท์ อัปโหลดรูปเพื่อจะให้เห็นเป็น thumbnail นะคะ คลิก Choose File เมนูแรกจะเป็นรูปสุนัขนะคะ คลิกที่ภาพสุนัขแล้วคลิก Open ค่ะ ที่ส่วนของ Property นะคะ ในส่วนของ Content ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าสุนัข ลายที่ 2 เราจะพิมพ์ภาษาอังกฤษว่า dog แล้วกันนะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีคำว่าสุนัข โดยไปคลิกที่ธีมนะคะ แล้วเลือกสีของธีมได้ค่ะ กิจกรรมที่ 4 ค่ะ ให้นักเรียนเพิ่มเมนู แมว ลายที่ 2 ใส่ cat เพิ่มเมนูกระต่าย ลายที่ 2 ใส่ rabbit ดังภาพค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะสร้างลิงก์เพื่อเชื่อมโยงหน้าต่างๆนะคะ ก่อนอื่นคลิกที่หน้าแรกก่อนค่ะ คลิกที่ button หรือปุ่มเข้าสู่แอป ไปที่ Property Link ขวามือ คลิกที่ Not Link ค่ะ จะมีหน้าต่างๆมาให้เลือก ให้เลือกหน้าเมนู กิจกรรมที่ 5 ให้นักเรียนสร้างลิงก์จากเมนูไปยังหน้าต่างๆ ดังนี้ เมนูสุนัขไปหน้าสุนัข เมนูแมวไปหน้าแมว เมนูกระต่ายไปหน้ากระต่าย ขั้นตอนต่อไปเป็นการทดสอบแอปพลิเคชันนะคะ ไปคลิก Preview ที่รูปตาค่ะ หากงานมีการแก้ไข ให้คลิก Build เพื่อกลับไปแก้ไขค่ะ กิจกรรมที่ 6 กิจกรรมสุดท้ายของเรื่องสัตว์เลี้ยงน่ารักนะคะ ให้นักเรียนเพิ่มเมนูสัตว์เลี้ยงที่ชอบอีก 2 เมนู พร้อมสร้างลิงก์ให้สมบูรณ์นะคะ สำหรับการสร้างแอปพลิเคชันอย่างง่ายด้วย Ionic Creator แอปพลิเคชันสัตว์เลี้ยงน่ารัก ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าเราค่อยมาสร้างแอปสนุกๆกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ